สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้นะครับก็จะนำข่าวคณะผู้แทนเมียนมานะครับได้มีการหารือทางการไทยในวงประชุม ที พี ซี กำหนดแนวทางส่งตัวชาวต่างชาติในแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับประเทศ เมื่อในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ในวันนี้นะครับที่หน่วยเฉพาะกิจรัฐมนูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองฝ่ายทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมานำโดยพันตรีซอฮันอูนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ ที พี ซี จังหวัดเมียวดี พร้อมด้วยอุดานนายนายอำเภอเมียวดีอูตินหม่องวินเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเมียวดีและ อูอ่องนายอูหัวหน้าตำรวจเมียวดีนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับได้มาเข้าร่วมประชุมกับ พลตรีไมตรีสุปรีชานะครับผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรและพันเอกณัฐกรเลินทิพย์นะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจรัฐมนูอำเภอแม่สอดในฐานะประธานกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา ฝั่งไทยนะครับ ในเรื่องของการส่งตัวชาวต่างชาติมายังประเทศไทยนะครับหลังจากที่กองกำลังทหารพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่สวยโกโกจังหวัดเมียวดีและพบชาวต่างชาติจำนวน สองพัน คน เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและล่าสุด ยังมีการปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่สวยโกโกและพบว่ามีชาวต่างชาติสมัครใจกลับประเทศอีก หนึ่งพัน กว่าคนนะครับโดยกองกำลังทหารได้มีการพาชาวต่างชาติเหล่านั้นไปรวบรวมตามโรงเรียนบนตึกในโรงแรมสถานที่พักต่างๆนะครับ พลตรีไมตรีกล่าวว่าเป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้มีการประชุมร่วมกันระหว่างประเทศไทยกับเมียนมาอย่างเป็นทางการในรูปแบบของคณะกรรมการชายแดนไทยเมียนมาซึ่งเป็นการเริ่มต้นจากที่รัฐบาลไทยมีนโยบายตัดกระแสไฟฟ้าและห้ามส่งออกน้ำมันรวมถึงระงับการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกนอกประเทศทำให้เกิดการสะท้อนของภาพความช่วยเหลือชาวต่างชาติจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างชัดเจน อีกทั้งผลการประชุมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่จะทำงานร่วมกันในอนาคตพลตรีไมตรีกล่าวต่อว่าทางเมียนมาพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยในทุกเรื่อง และฝ่ายเมียนมานะครับก็พร้อมที่จะส่งชาวต่างชาติกลับประเทศของตนเองทุกฝ่ายต้องการให้เรื่องนี้จบลงด้วยความเรียบร้อย ในขณะที่การรับชาวต่างชาติฝ่ายไทยจะรับได้เต็มที่วันละห้าร้อยคนนะครับซึ่งทางฝ่ายเมียนมาเองก็ต้องใช้เวลาในการคัดกรองในหลายๆด้านนะครับเพื่อคัดเลือกคนที่มีความพร้อม และในวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ทางการเมียนมาพร้อมที่จะทำงานนี้ร่วมกับฝ่ายไทยนะครับ ก็ทั้งสองฝ่ายนะครับได้มีการประชุมร่วมกันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เพื่อที่จะร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้นะครับ